ประจำเลยครับ
โอ้โห เนี่ยไม่เคยดูโอน่า
ใช่
เมนูอะไรที่ทำบ่อย
ของผมจะเป็นข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวเพราะว่าทำง่ายกดแค่40 วิพอเลยจบนิดเดียว
ไอสัตว์นะมึงสั่งเซเว่น
เนี่ยผมทำอยู่แค่นี้แหละครับเหมือนนี่
แต่จะบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมคือผมกับโน่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะเพราะว่าเวลามากรุงเทพชอบมานั่งเล่นที่บ้านแล้ว
ไม่ใช่เหตุการณ์แรก
อ่า
ก็โน่ก็ทำกับข้าวให้กินอย่างนี้แหละที่บ้าน
ใช่บ้านเดอะมินเขาจะเป็นบ้านปาร์ตี้
ใช่
ใช่
ก็
ใช่ครับ
ชอบอันนั้นตอนนั้นทำอะไรนะก็ก้อยใช่ไหม ช้าเพราะมึงรายการช้าเพราะมึงไอสัตว์
งั้นทำ
โอ้ย
มึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
มึงคิดว่ามึงถ่ายละครอยู่ไอ้โน่ มึงไม่หันหลังไปยืนพูดตรงนี้เลยวะ
นี่ไงหนึ่งไม้ได้ไหม
ทำไมล่ะ
ไม่บัตร
มึงเข้าใจศิลปะการจัดวางไหม
อยากรู้ความรู้สึกของพี่ๆ
เสียงเป็นที่อะไร
ไม่รู้เวลาพิธีก่อนเขาทำเน้นคำไม่รู้เขาเป็นอะไร
อ๋อ
เฮ้ยสวยไหม
ไม่สวยอะ
สวยมากให้กำลังใจกันให้กำลังใจกัน
มึงหั่นจระเข้ไงให้เหมือนปลาสวายไว้อุ๊ดอันนี้คือกำลังจะหั่นผัดฉาถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นผัดฉาเป็นแบบหั่นเตา
คือมันหั่นเต่าก็ปกติแหละแต่มึงทำเสียงให้มันดูตื่นเต้นถูกไหม
หั่นเต๋าเหรอ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้พร้อมทอดแล้วเนี่ยพร้อมแล้วพร้อมผัดพร้อมทอดแล้วอันนี้คือ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ทำเสร็จแล้วนะทำเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วก็ทำสิเหี้ย
มึงรออะไร
พร้อมแล้วนี่พร้อมทอดแล้วพร้อมแล้ว
ก็ทอด
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นจากทางช่องครับไปครับ ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ